เฮีย
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับนะฮะวันนี้น้องแพรวาแล้วก็พี่ฟุกนะฮะอ้าวทั้งสองคนสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว อ่าพี่ฟุกสวัสดีแล้วแพรวาสวัสดียัง จ้านะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ราชบุรีนะครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับนะฮะพี่ฟุกจับน้องด้วยรถมาจับน้องไว้ด้วยอ่าวันนี้ทั้งสองคนนี่นะฮะได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่อ่าวัดเขาถ้ำกรวย เมื่อเช้านี้ไปทำอะไรมาบ้าง
ไปทำบุญ
ไปทำบุญแพรวาไปทำบุญด้วยหรือเปล่า
ไปทำบุญ
ไปทำบุญนะฮะ
รถมา
อ่า แพรวาไปทำบุญ แล้วทีนี้นี่ตัวแพรวาเนี่ย แพรวาได้ใส่บาตรไหมลูก
ได้แต่แบบ
ได้ใส่บาตรด้วย อ๋อ แล้วพี่ฟุกเหรอครับ
ได้ใส่บาตร
พี่ฟุกก็ใส่บาตรเหมือนกันนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพ่อโต้งพาไปเที่ยวไหนครับ
ไปเที่ยวตะนนกะ
วัดเข้าถ้ำน้ำ
ไปเที่ยวตามน้ำ
อ่าวัดเขาถ้ำถ้ำน้ำอ่า
มีลิง
ตาน้ำบ้านจอตาน้ำหนูจะ
เอาแล้วแพรวาไปเจออะไรมั่งลูก
ไปเจอตาน้ำ
เจอลิง
ไป
ไปเจอลิง
โอ้ยลิงเยอะไหม
เยอะ
ลิงเยอะมากๆ แพรวาให้อาหารลิงเปล่า
เอ้ ยลงลง มา
แพรวาให้อาหารลิงเปล่า
เอาเอาว่าลิง
ให้อาหารลิงด้วยนะฮะ แพรวาสนุกไหมครับ
กระโดด
แพรวาไปกับใครมั่ง
ไปกับปุตตน
มีใครอีก
มี มี
ยะลิ
มีเลลี่
มีพี่ไพ
มีเลลี่ด้วยมีพี่ใบ
มีพี่ฟุกด้วย
มีพี่ปูดแล้วก็มีต้นไม้
อ่า แล้วก็มีพ่อจ๋าไปด้วย โอ้โห นะฮะ คุณผู้ชมครับนะฮะ วันนี้นอกจากผมเนี่ยนะฮะ จะทำหน้าที่เป็นสารถี
ต้น
ดูน้องด้วย
อ่า
<laughs> พาลูกๆนะฮะ ไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ ในขณะเดียวกันครับ วันนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศในช่วงเวลาเย็นๆนะฮะ อยู่ที่ตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีที่นี่แหละฮะ ที่เห็นอยู่ตรงปลายมือของผมนี่นะฮะ ซึ่งเป็นถนนเส้นนี้นะฮะ ก็จะไปวัดเขาถ้ำกรวยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมี
หนูด้วย
พระ
ต้น
ประธานนะฮะ
นี่
ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะฮะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เอามากๆเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราไปท่องเที่ยวกันยังสถานที่ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น อุทยาน เขาหินงู
พยาน เขางู
เขางูนะฮะ ไปถ้ำฤาษีเขางูมาด้วยเป็นยังไงน้องแพรวาไปถ้ำฤาษีเขางูกลับมาเป็นไงบ้างลูก
ปลาเป็นหนูจ้ะ
โอ้สนุกมากไหม อ่าในขณะเดียวกันนะฮะพวกเราทุกคนก็ได้รับความประทับใจ จริงไหมลูก อ่าซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะฮะก็อยากจะให้ใครหลายๆคนถ้ามีโอกาสในช่วงวันหยุดเทศกาลต่างๆไม่ไกลมากนะครับมาท่องเที่ยวกันที่ตำบลเขาแร้งบ้านเขารังนะฮะวัดเขาถ้ำกรวยแห่งนี้นะครับก็ เวลาผมไปที่ไหนฮะผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มาให้กับทุกคนได้ดูนะฮะนี่คือบรรยากาศในช่วงเย็นๆครับดูท้องฟ้านะฮะเป็นสีฟ้าสวยงามมากในขณะที่พระอาทิตย์นะครับลับอยู่บนหลังเขานะฮะพอจะมีแสงรำไรให้กับพวกเรานั้นได้ดูความสวยงามเป็นแสงทองนะฮะเป็นแสงสีทองสวยงามเลยทีเดียวนะครับและในขณะเดียวกันครับท้องทุ่งนาที่เขียวขจีนะฮะเรียกได้ว่ามีหมู่นกกาบินมาบินไปนะฮะได้ อรรถรสนะฮะของความสวยงามในขณะเดียวกันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องคอยติดตามพวกเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องแพรวา จ้าสิลูก อ่าพี่ฟุก ครับแล้วก็ตัวผมเองนะฮะพร้อมด้วยครอบครัวนะฮะเราจะไปท่องเที่ยวที่ไหนๆเราก็ไม่ลืมที่จะเก็บภาพบรรยากาศเหล่านั้นนะฮะมาฝากให้กับท่านผู้ชมวันนี้หมดเวลาของเราลงแล้วลากันไปก่อนกับภาพบรรยากาศท้องฟ้าและก็ทุ่งนาภูเขาสายลมอ่าวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ ดูนกดิดูนกหน่อย โอ้โหนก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 นี่
มันไปโน่นล่างเดี๋ยวมา
ไปแล้ว
ไปนะ
ไปแล้ว
นู่น
เอ้าเหรอ
น้ำมันไก่
โอ้ย